วัสดีครับทุกท่าน วิดีโอนี้นำเสนอ เทคนิคการผูกห่วงคล้อง Figure eight on a bight หรือห่วงคล้องเงื่อนเลขแปดนั่นเองครับ นะ ซึ่งห่วงคล้องเนี่ยนะ Figure eight on a bight เนี่ย ผูกออกมาแล้วเนี่ยทำให้มีห่วงคล้องด้วยกันสองห่วง เหมาะกับการผูกโยงอุปกรณ์ ยึดโยงกับเชือกเส้นหลักอย่างเงี้ยครับ ตามนี้เลย นิยมใช้กันในการ งานช่วยชีวิต งานปีนเขา หรือทำงานในที่สูงนะ วันนี้เราจะรวมสองเทคนิคในการผูกห่วงคล้อง เงื่อนเลขแปด วิธีทำมารับชมกันเลยครับ วิธีแรก เรากะว่าทำเป็นไบแบบนี้นะ เป็นหู เชือกพับครึ่งหนึ่งนะครับ ได้ประมาณนี้ นะ เราจะเหลือไว้หน่อยเพราะว่าเราต้องพันหลายรอบ นั่นเอง กะว่าเหลือประมาณนี้นะ วิ่งเชือก หูเนี่ยครับ วิ่งทับวิธีแรกนะครับ ทับ เชือกหลักสองเส้น วิ่งมา ลักษณะนี้ แล้วไปข้างล่าง วิ่งอ้อมไปข้างล่าง นะครับ แล้ว ขึ้นมาข้างบน แล้วพับไปครึ่งหนึ่งเข้าไปยังห่วง พับเชือกห่วงเนี่ย ได้ลักษณะนี้ เราดึงจัดเข้าที่ก่อน เพื่อให้มันแน่นนะครับ จัดให้มันเรียงสวยงามก่อน พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็จะเหลือห่วง ที่เรายังสอดไปไม่หมดเนี่ย คาไว้ประมาณนี้ แล้วเขาเรียกไบ แล้วเอาห่วงเนี่ยครอบกับ ห่วงที่อยู่ข้างบนสองเส้นสองห่วง ครอบปุ๊บเสร็จดึงกลับลงมาข้างล่าง ล่างสุดนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ หลังจากนั้นดึงเชือกห่วงให้ยึดแน่นกัน เราก็จะได้ Figure eight on a bight วิธีแรกนะครับ ปมคงที่มั่นคงปลอดภัย ต่อไปวิธีที่สอง แก้ออกก็แก้ง่ายเหมือนกัน วิธีที่สองก็เช่นเดียวกัน เตรียมเชือกทำเป็นหูเชือกแบบนี้นะพับมาครึ่งหนึ่ง เราก็เหลือเชือกหลักเนี่ยประมาณนี้ เราจะใช้หูเนี่ยวิ่งไปข้างล่างเส้นหลักวิธีนี้นะครับ เราอ้อมมาข้างบนเส้นหลักอีกทีหนึ่งเนี่ยเห็นไหมครับ เราวิ่งไปข้างล่าง สอดหูขึ้นมาจากล่างขึ้นบน เห็นไหมครับ เราก็จะได้ห่วงเลขแปดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ดึงจากเข้าที่ก่อน เพื่อให้เชือกสวยงามนั่นเอง ถ้ามันขี่กันแล้วก็จัดให้มันเข้าที่ก่อน เพราะถ้าขี่กันแล้วมันจะไม่สวย อย่าให้มันขี่กันนะครับ หลังจากนั้น เราก็เอาไบเนี่ยหรือว่าเอาหูเนี่ยครับสอดกลับมาที่เดิมนะยังปลายห่วงเลขแปดเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ พอวิ่งกลับมาแล้วเราก็เอาหูครอบกับห่วงข้างบน เราเอาลงไปข้างล่าง จัดห่วงเข้าที่ ดึงให้แน่นครับ Figure eight on a bight นี่เป็นวิดีโอรวมสองวิธีผูกห่วงคล้องจากเงื่อนเลขแปดนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมสามารถทำตามได้ วิดีโอนี้ทำแบบช้าๆนะครับ ไม่ให้ไม่ให้ทุกท่านได้งง สามารถทำตามได้ แล้วก็นำไปใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพมั่นคงปลอดภัยนั่นเอง ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์มา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ